หรืองานนี้มีลุ้นคดีพลิก เวียร์ ศุกลวัฒน์โผล่กลางไอจีเบลล่าราณี แฟนๆยังลุ้นกันใจหายใจคว่ำกับเรื่องราวความรักของคู่รักข้ามช่องเวียร์ ศุกลวัฒน์และเบลล่าราณี ว่าอะไรยังไงกันแน่ตกลงแล้วเลิกหรือไม่เลิก ซึ่งหลังพิธีกรคนดังมดดำคชาภาได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นดังกล่าวว่า ตนเชื่อว่ายังไม่เลิกกัน เพราะถามคนรอบๆตัวที่ไปถ้ำนาคา เบลล่าไม่เห็นจะเศร้าเลยยังคุยกันอยู่ แต่จะงอนหรืออะไรกันอยู่ไม่รู้ ส่วนป้อมวินิต ที่อยู่ด้วยกันบอกว่าเวียร์เบลล่ายังคุยกันอยู่ แต่รอทั้งสองคนพูดจะดีที่สุด ซึ่งทำให้แฟนๆใจชื้นขึ้นมาอีกนิดว่าเรื่องเลิกลาอาจจะมีคดีพลิกหรือเปล่า ยิ่งล่าสุดก็ยิ่งมีเรื่องให้ FC เฮลั่น เมื่อดันมีตาดีเห็นหนุ่มเวียร์ออกมาเคลื่อนไหวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังข่าวเลิกลาดังกระหึ่ม โดยพระเอกดังมีการเข้ามากดไลค์รูปล่าสุดของสาวเบลล่า ทำเอาแฟนๆถึงกับหายใจหายคอโล่งขึ้นบ้าง บอกแทบจะรอฟังสัมภาษณ์เบลล่าวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ไม่ไหวแล้ว หวังว่าจะเป็นข่าวดี